สวัสดีค่ะ
หนู
ชื่อ
หนูชื่ออิงค่ะ
เด็กหญิงอะไรจ๊ะ
เด็กหญิงเลยลูก
เด็กหญิงอะไร
เด็กหญิงปุริมปรัชญ์ค่ะ
นามสกุลอะไรลูก
นามสกุลอะไรคะ
นามสกุลอะไรคะ
บุญเลิศ
บุญเลิศพาณิชย์ค่ะ
อยู่อนุบาล
อยู่ห้องอะไรลูก อนุบาลอะไรจ๊ะ
อนุบาล2/1
อนุบาล2/1ค่ะ
วันนี้จะมาทดลอง
ค่ะแล้ววัน
วันนี้จะมาทดลองอะไรคะ
วันนี้จะมาทดลอง
เบ็ดตกน้ำแข็งค่ะ
เบ็ดตกน้ำแข็งค่ะ
มีอุปกรณ์
ดู
มีอะไรบ้างลูกไหนแนะนำให้ดูหน่อยดิ
ดังนี้ มีอุปกรณ์ดังนี้
หนึ่ง
ชี้ด้วยค่ะลูก
น้ำแข็ง
น้ำแข็ง
แล้วก็อะไรอีก
อ่ะเร็วมาชี้ให้เพื่อนเพื่อนดูเร็ว
น้ำเปล่า
น้ำเปล่า
นี่อะไร
แล้วอะไร
มองกล้องด้วยค่ะ
เกลือ
เกลือ
น้ำตาลค่ะ
น้ำตาลค่ะ
แล้วก็เชือกสองเส้นหนึ่ง
แล้วก็เชือกสองเส้น
เส้นแค่
สอง
สอง
สองเส้นชี้ด้วยลูก
เชือกสองเส้น
แล้วก็อะไร ภาชนะใช่ไหมลูกมีกี่ใบคะ
ภาชนะค่ะ มีสองค่ะ
พูดดังๆลูก
โอเคค่ะ
มีสองค่ะ
ไม่ดู
โอเค
เออ
อะไรกันไหน
ไอ้อ้าวเออ
เริ่มแล้วใส่น้ำแข็ง
เริ่มใส่น้ำแข็ง
ค่ะ เออใส่ยังไงใส่ยังไง
เอ้ยเอ้ย
ใส่น้ำแข็งสองอันนี้ใช่ไหมลูก
สองตลับ
ภาชนะสองใบ
ภาชนะสองใบ
วางเชือก
วางเชือก
ใส่น้ำหรือเปล่า
เดี๋ยว
ใส่น้ำหรือยัง
เดี๋ยววางเชือกก่อนก็ได้ลูก
ไปเอามือออกไป
คุณใส่น้ำยัง
เติมน้ำค่ะ
เติมน้ำน่ะ
เติมน้ำค่ะ
เติมน้ำพอประมาณ พูดดูเติมน้ำพอประมาณค่ะ
แค่พอท่วมน้ำแข็งนิดหน่อยใช่ไหมลูก
หลังจากนั้นทำอะไรคะ
โอเค เริ่มเย็นยัง เราจะต้องใส่เกลือก่อนถูกไหม
ตั้งอย่าเอามือ
อันไหนไว้เกลือลูก
เติมอะไรคะเติมอะไรคะเราใส่
นี่เกลือ
อันนั้นอะไรคะ
อะไรคะ
เกลือค่ะ
เกลือ
เกลือค่ะ
ส่งให้กล้อง
เกลือต้องใส่ตรงไหนตรงน้ำแข็งตรงเชือกใช่เปล่าลูก
เนี่ยใส่ลูกใส่ลูกใส่ลูกใส่
ใส่หนึ่งแล้วใส่ตรงไหนอีกคะ
ใส่เยอะๆลูกใส่เยอะๆเออนั่นแหละ
ใส่เลยลูกจะได้รู้
ให้เขาจับเอง
ใส่ลงไปเลยลูกวาง
ให้เขาจับเองอย่าเอามือผู้ใหญ่ไปเออ
พอแล้วค่ะพอแล้วค่ะ เดี๋ยวเค็มค่ะเดี๋ยวเป็นโรคไต
โอเค
ทั้งหมดเลยว่าจะได้น้ำแข็งเยอะๆ
พอลูกพอ อันดับสอง
ช้อนมาช้อนช้อนช้อน
ต่อไปเป็นอะไรคะ
ไม่ต้องเทเลย
เทแล้วลูก
ต่อไปเป็นอะไรลูก
เทลงเชือกเกลือค่ะน้ำตาลค่ะ
เป็นน้ำตาลใช่ไหม
น้ำตาล
เออเทเลย
เทหมดเลยลูก
ดูดิติดเชือกไหมติดน้ำแข็งเปล่า
เออดีแล้วลูก รอสักครู่
รอสักครู่นะ
รอสักครู่นะ
รอสักครู่
นั่งเฉยๆดิลูก มาสังเกตดูลูก
สองสาม
ทิ้งไว้
เทิ้งไว้สักครู่
ทิ้งไว้สักครู่แล้วไงลูกเรามาลองยกดูกันปะ
มายก
เราลอง
สังเกตดู
ว่าจะเป็นเบ็ดตกน้ำแข็งไหมอันนี้เป็นอะไรเกลือใช่ไหมลูก
เกลือค่ะ
อ่ะลองค่ะ
เกลือค่ะยกค่ะ
อันนี้เกลือพูดเลย
ติดไหมคะลูก
ติดค่ะ
ติดค่ะ
เป็นยังไง
เชือกติดน้ำแข็งขึ้นมาค่ะ
เพื่อติดน้ำแข็งขึ้นมาค่ะ
น้ำแข็งติดเชือกขึ้นมาเป็นเบ็ดตกน้ำแข็งใช่ไหมลูก
เอามา
ใช่
การทดลอง
อ้าว
โอเคแล้วไหนอีกอันนึงเป็น
อันนี้ใส่อะไรคะ
ใส่น้ำตาล
ภาชนะที่ใส่น้ำตาล
น้ำตาล
น้ำตา
ถูกไหม
วายไม่ค่ะ
ติดไหมคะลูก
ไม่ติดค่ะ
ไม่ติด ไม่ติด
ยกขึ้นสูงลูกยกขึ้น
อืมไม่ติด
ไม่ติด
อย่าสูงมากแค่นั้นนะเอาไฟเอาไฟของเข้าจัง
ใช่ไหม โอเค
ไฟ
ผลสรุปเป็นยังไงระหว่างเกลือกับน้ำตาลอันไหนสามารถตกน้ำแข็งขึ้นมาได้ลูก
อันไหนชี้ดิ
อันนี้ใช่ไหม
ยกขึ้นมา
โชว์โชว์อีกทีนึง
ชู ชู
เกลือ
นั่นน่ะ
ชูขึ้นมา
ทำไมเกลือทำให้อุณหภูมิลดลง
อืม
อิงเกลือทำให้อุณหภูมิลดลง
โอเค
สามารถตกน้ำแข็งขึ้นมาได้เกาะน้ำแข็งขึ้นมา
อย่าไปถ่ายตรงนั้นที่ลูกถ่ายตรงนี้
โอเคเนาะ จบการทดลองยังลูก
จบแล้วค่ะบอกสิ
จบแล้วค่ะ
มองกล้องสิลูก
อืมบอก
จบแล้วค่ะ
บอกเพื่อนๆยัง ยังไงขอบคุณค่ะยัง
ขอบคุณค่ะ
แล้วอย่าลืมอะไร
ยกมือแล้วมองกล้อง
ขอบคุณค่ะ
อย่าลืมอะไร
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
สรุปแล้วเกลือทำ
<laughs> ใช่ไหมคะ